ขอเสียงตบมือครับ โอ้โห
ทีมงานเสด็จปู่ท้าวเวสสุวรรณโณ วันนี้มาในหัว สีขาว แดงแดงหน่อยโอ้โห
ขอบคุณ
สวยงาม
พ่อพระพายครับเมตตาแม่ค้าแม่ขาย
ไม่จ้า ผมบอกแล้วขอบคุณครับท่านผู้เกียรติ
กราบขอบพระคุณครับทางนี้ต่าง
ขอบคุณคุณเอ็มด้วยคุณเอ็มมาชม
ดูแลช่วยกัน
คุณเอ็ม
นี่นะ
ช่วยกันดูแล
ยังไงก็ ช่วยกันดูด้วยเช็ดโต๊ะด้วยน้องๆยังเหลืออีก สิ่งเฉพาะเจ้าตีเอี้ย
นี่
นี่
ลงใจ
มาเชียร์กันครับโลครับแต่ละทีม ใจเย็นๆ
ขึ้นมาแล้ว
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โอ้โห ความดุดันนี่ไงมา
โอ้โห
มันมาแบบนี้
มาโอ้โห
เอา
แม่งสะท้อนแสงแวบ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  ใจเย็นๆวันนี้โต๊ะกลางนะเว้ยไม่ใช่โต๊ะตัวเอง
ใช่โต๊ะกลาง
เอาอยู่ไหม เอาละเว้ยบันเทิงแบบนี้เอา
มึงอย่านึกว่าเป็นโต๊ะจีนนะ
ไม่ใช่โต๊ะของเจียวตีเกียเอา
โอ้โห
ยังไงก็ว่า โอ้โห ตบมือ เป็นกำลังใจให้ครับ ว้า
โอ้โห
นี่อีกหนึ่งคณะบอกแล้ว เมียแม่งเตะออกหน้าต่าง
ดูไลฟ์สดเงาะอยู่
เอามีความสุข
มีเสียงข้างหลังมาด้วยนะ
นั่นเขาเรียก แม่ยานาง
ไม่ขนาด
โอ้โห แม่ โอ้โห เป็นยังไง นี่อ่ะ มันสุดยอดจริงๆมันเหมือนให้เรามีอารมณ์ไปด้วยโอ้ดูมือกลองอ่ะโอ้โห สิงโตคนเชิดหัวเป็นยังไง
เอ้ย
โอ้โหขนลุกเลยโอ้โห เห็นไหมล่ะ โอ้โห
ดูโมโหลีอย่างเดียวว่าคุ้มแล้ว
ชอบไหมชอบตบมือดังๆหน่อย
ใครตบมือ
มานะจ๊ะแม่จ๋า โอ้โหแม่มาเชียร์สิงโตกัน นี่พรุ่งนี้5ทีมยักษ์ใหญ่
โอ้โห
แม่เขาบอกสุดยอด
ยักษ์ชนยักษ์
สุดยอดสุดยอด
มีทั้ง
นี่แหละจ้ะ
สิงโตโปงลางด้วยนะพวกนี้
โอ้โห แวบแวบแวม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 
มันแสบลูกตาไปหมด
เห็นไหมล่ะสีมันจะ
นี่
นี่แหละ
หัวหน้าตีกลองเองเลยนะ
อ๋อ แม่นาสัมภาษณ์ เลยไหม
ดูตูดมาดูตูดใส่ตูด
โอ้โห ขอบคุณทางด้านดอกเหมยด้วยคุณดวงวัดสมดูแลอยู่อยากให้พี่น้องเราได้
ร่วมบุญร่วมบุญ
ร่วมบุญกัน ขอให้เองขอให้ปังมากๆมาติดไปเถอะ
ครับ
นะสิ่งดีๆจะได้บังเกิด
เขาบอกว่า ยิ่งทำยิ่งได้
โอ้โห
ยิ่งให้ยิ่งมี
โอ้โห
ว้า
แม่ดู เหมือนทำเง้อยังไง
มันเร้าใจเลย
ไอ้โห
เฮ้ย
โอ้โหวันนี้มาแน่นเว้ย
ฟังเสียงกลองแล้วมันเร้าใจ
โอ้โห
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นดู
เอามันเลิศโอ้โหเอากลับมาใหม่ดีเพลงกลับมาใหม่
ใจเย็น
ขนลุกเลยว่ะนี่วันนี้บารมีองค์หลวงพ่อดำ
คุ้มครองครับ
นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาปู่ฤาษีทั้ง108คุณผมจมจับเท้าสัตตุโลกบาลขอบคุณพ่อพระพาย โอ้โหเมตตามากเลย
เมตตา
เห็นไหมเห็นไหม ใจเย็นๆลูก เอาต่อมา
สุดยอดครับเจใจเย็นๆ
ขอบคุณเจียวตี
ครับ
ขอบคุณปู่ทัพ นะและก็ขอบคุณ
ลูกท้าวมหาพรหม
ลูกท้าวมหาพรหม
ขอบคุณคุณเอสิงหราช
เสด็จปู่ท้าวเวสสุวรรณโณเราพี่น้องกันครับนี่ครับ
ครับช่วยเราพี่น้องกัน
ช้าเร็วไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาความปลอดภัยนักแสดง
ครับ ถูกต้อง
และศิลปินมือกลองแม่งกัดมันมาจากไหนกันเนี่ย ไอบีเมียไม่ให้ทำการบ้านหรือยังไงดูแม่งล่อนใหญ่เลยเฮ้ยเบาๆหน่อย
ไม่ใช่ มันไปกินผัดกะเพรามา
เขาเรียกลีลา
ลีลาเลยเหรอ
โอ้โห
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 มือกองกูกระโดดตีนะ
ถามจริงๆคนดูอยู่ที่นี่
สุดยอด
ถ้าสะใจตบมือให้มันหน่อย
เอา
เอาโอ้โหแม่งได้ใจเว้ย นี่วันนี้5ทีมยักษ์ใหญ่
โอ้โห
พี่น้องกันครับ
ครับ
เราจะเห็นความสมัครสมานสามัคคีโอ้โห
ความสามัคคีสุดยอด
ขอบคุณคุณปุ้ยเจียวตีขอบคุณพี่โปรด
พี่โปรดเนี่ย
แม่ค้าทุกร้าน นี่ครับยังไงยังมีสิงโตเป็นเพื่อน
ยังอยู่ยังอยู่
โดน2 ทุ่มทุกวัน
ครับ
นี่ครับขยับมาซื้อกับข้าวจับปลาดูอาหารการกินโอ้โหหลายร้าน อร่อยอร่อย
ครับ
นี่ครับ
โอ้หลายร้าน
มา นี่ขยับมาโอ้โห
ใจเย็นๆนะ
แต่เฮ้ย ลีลาลีลาเต้นทะละตีว่าโอ้โห นี่
โอ้
ตัดมา โอ้โห แต่ เอ้ยโอ้โห
โอ้ย
นี่ ไอ้ท่าเนี้ยเล่นยาก กูพยายามแล้วพยายามอีก
เด็กมันกล้าเล่น
นี่แหละมันกระจกขนาดนี้ใช่ไหม
อ่า โอ้ย
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
วันนี้ห้าคณะสุดยอด
ขอบคุณทุกๆคณะครับ
ครับ
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ
โอ้โหเป็นไง ร่อนใหญ่เว้ยโอ้โหลิง
โอ้โห
โอ้โหย
กูบอกแล้วหัวหน้าแม่ง
เอ้ ย
กัดมัน
ดี
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ สี่
ว่ากะเพราวัดน้อยเป็นเหตุ
วันนี้เสียงกลองเล้าใจทุกคณะเลย
เออ
สี่
ลีลาการตีกลองเว้ย
โล วันนี้
เออ
ถูกอกถูกใจมอบรางวัลให้ได้
ได้เลย
โอ้โห มือแฉก็ดี
โอ้โหเป็นไง
มือกลองก็ดี
นี่เป็นไง
แต่กูว่า มือหมั่งหรือว่ามือเหม่งเนี่ยมันยังไงกันนะเอาหน่อยเอาหน่อยมันยังเก่งเก่งอยู่เก่งเก่งอยู่
อ่า
เสด็จปู่ท้าวเวสสุวรรณโณ โอ้โห ยังไง โอ้โห โอ้โหสุดยอดเกี่ยวติดเกี่ยวติด หาแบบนี้ สวยงามตามท้องเรื่องเอาละเว้ยเอาละเว้ย
เอาเว้ย
โอ้โหเอา
เฮ้ยเป็นไง
โอ้โห กินดอกเหมยแม่งติดอะไรมาด้วยวะเนี่ยดึงดังดึงดัง
เออ มันเหมือนยางยืดนะ
มันมองเหมือนอย่างแมงมุมว่ะเฮ้ย
เออ เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันคืออะไรวะ
ไอ้เฮ้ยโอ้โห โอ้ นี่ลีลาลีลา
อ่า
ได้ดอกเหมยมาแล้วขอบคุณรางวัลน้ำใจตบมือ
ขอให้รวย
นี่แล้ว
ขอให้รวยขอให้รวย
โอ้โห ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ครับ
นี่นะครับกราบขอบคุณครับเป็นตัวอย่างที่ดี
ครับผม
ชื่นชอบเดินมาได้เลย
อ่า
คุณพี่บอกชอบใจมึงเกินร้อย
อ่า
นี่ วันนี้ศิลปินทุกคณะครับเดินทางมาร่วมด้วยช่วยกันกับคุณปื้มเจียวตีจัดมาแบบนี้แหม
ครับ พร้อมทั้งคุณโอ
นี่ครับ
ช่วยกันครับ
เอาละเว้ยสงสัยเว้ย กูบอกแล้วตั้งโต๊ะตรงเนี้ย สิงโตมาท่านี้ กินแม่งมาก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ย เออเฮ้ย มันมองอยู่
ปุ้ยไปไหนแล้วเนี่ยหรือกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่
มันมองอยู่ ว่าใส่ลูกชิ้นหรือเปล่า เฮ้ย
ไอ้อ๋อ
อ๋อโอ้ย
สิงโตบอกเส้นเล็กแห้ง
เอา เส้นเล็กแห้งหมดเหลือแต่เส้นหมี่
อ่า
ถ้ากำลังชมทีมงานของเสด็จปู่ท้าวเวสสุวรรณโณ
ครับ
เป็นคณะที่สี่ครับวันนี้
อ่า
โอ้โห
ยังเหลืออีกหนึ่งคณะ
เอาขอบคุณครับ นี่ครับ เราช่วยกันแบบนี้นะเจ๊โต๊ะไอ้อกเขาอกเรา
ครับ เนี่ยเราพี่น้องกันภาพนี้สวยงามแล้ว
อ่ะเหลือกินเหลือใช้ตบมือแล้วรวย
เฮงเฮงรวยรวยทุกท่านครับ
นี่พ่อบอกไว้พ่อพลพยัคฆราชบุรี
ครับ
บอกว่าเอ้ยไปดูสิงโตที่ไหนถ้าตบมือเมื่อไหร่พ่อบอกให้รวย
ให้รวย
ขอบคุณครับคุณพวงพัดผ่อนด้วยดูแลเอา กูบอกแล้ว มึงอย่ากินลูกชิ้นเยอะ เห็นไหมล่ะง่วงอะไรง่วง ง่วง ง่วง เอา ฮะ เอาแล้วเว้ยโอ้โหนี่แม่
เฮ้ย อันนี้อาแป๊ะหรือยายติ๊กเนี่ย
ไอ้ จ่าแปะมาด้วย
อาแป๊ะมาแล้ว วันนี้ว่ามีโอกาส
โอ้โห
เดิมทักมาวัดน้อยว่ะ
โอ้โห
อาปุ้ยอยู่ไหนอาปุ้ยอ่ะ
โอ้ทำไมล่ะโตแม่ก็ลื่นตรงเนี้ย
เดี๋ยวแป๊ะก็ลื่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงไหวไหมเนี่ย
แป๊ะ
โอ้โห ดู
มึงต้องโดดข้ามภูผาล่ะ
เอาแล้วเว้ย แล้วตาแม่งก็มองไม่เห็น
ตัดไหน แป๊ะตาตีไอ้
ไอ้
โอ้ย
โอ้ยเฮ้ยกูเบรกไล่วะ
เอาพี่ปกช่วยด้วยพี่ปก
โอ้โห แหม
ว่าจะไปไม่ไหวแล้วไง
ถ้าดูเป็นการแสดงก็พอทน
ครับ
แต่กิจวัตรแม่งเหมือนย่องเบาเลยนะ
อันนี้การแสดง
การแสดง ค่อยๆค่อยๆติ๊กตอกแป๊กไอ้กูบอกแล้วแข่งรุ่น เฮ้ยตึงไว้ตึงไว้เอาเลย เฮ้ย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 กูบอกแล้ว
ที่ขายแล้วรถตกเขาแล้ว ไอ้สิงโตอ่ะ
แม่งลกเทงเลอร์
ไอ้หาเทงเลอร์ลงเขาแล้ว
กูเห็นตาแป๊ะกูนึกถึงเพื่อนกู
ใครกับสมชาย
นั่งอยู่ข้างหลังมึง
อ๋อ
นี่คนนี้ตาแป๊ะเก่าเลยนะ ตาแป๊ะวัดอันชี สุมน้ำพริกเลย เอาละเว้ยโอ้ยเสียงกึกก้องหันกลับไปดูเว้ย
เฮ้ย
นี่ละเว้ยขึ้นได้ลงได้หรือเปล่าว่ายังไงกันมาเนี่ยเฮ้ยยังไง เฮ้ย
โอ้โห ปรบมือ
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ
ครับ เดี๋ยวอีกสัก